สั่งนาฬิกา
ได้ฟิล์ม
แต่ได้ฟิล์มสองอย่างนี้
แตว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 
กระจกเทมเปอร์ป้องกันหน้าจอ
ก็แต่ เออ
หนูสั่งอะไรเนี่ย
เคอรี่ จ้ะ เออ อุ้ยมีโฟมด้วย
โอ้วิธีแกะ
เทป
ทำไมหนูไม่เอามีดมาแกะดีๆล่ะลูก
เอาร่างกายมาให้หน่อยไปก็ได้ พ่อเกมไม่ออก
อย่าไปแกะน้ำ
เออต้อง แกะ
โอ้
ไม่ออกก็ มัน
มันบ่มี
มันคืออะไร
กล่องเปล่า
เอ้า
เอานาดิเขาหยิบผิดกล่องหรือเปล่าพ่อ เขาหยิบกล่องเปล่า
มันคืออันนี้เดี๋ยวลูก หนูสั่งอะไรเนี่ย
ก็คือนาฬิกา เราก็สั่งนาฬิกา
พ่อก็ไม่ได้ดูได้นี่มันคืออะไรนี่ นาฬิกาหนูอยู่ไหนนี่
นาฬิกาอยู่ซ้าย
มันคืออะไรหนูสั่งอะไรเนี่ย <laughs> ไหนแปลงแกะดิ
แพง
โอ้ยครีม
แพ
แกะที่แกะที่แปลง
ง
แกะที่
ไม่แฟร์ไม่แฟร์
มันก็คือกันนั่นล่ะ
<laughs>
มันไม่
ไหนมันคืออะไร
แฟร์
แนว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  มันคืออะไรเนี่ย
มันไม่แฟร์เลยพ่อ
มันไม่แฟร์เลยหนูสั่งผิดมั้งลูกมันคืออะไรเนี่ย
มันคือฟิล์ม เออ
ฟิล์มสองอันนี่นะ สั่งนาฬิกา
ได้ฟิล์ม
แต่ได้ฟิล์มสองอย่างนี้
แตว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 
กระจก temper ป้องกันหน้าจอ ของนาฬิกา
โอ้ยโอ้
ครีมเนี่ยสั่งอะไรของครีมมู
ย
สั่งอะไรไม่รู้เรื่องเลย
อยากได้นาฬิกา หนูอยาก
ก็ต้องทาอีกโดนเลยแหละ
ก็ช่างสิ
บอกแล้วมันไม่ได้อันนี้ดอกขนาดอันนี้ยัง300เอ้ยยัง130ไปเลย ถ้าเป็นนาฬิกาของแท้กับพันกว่า อย่าไปแกะเลดแม่
จะไปแก้เหรียญลูกเอาเก็บไว้เอา
แน่ งั้นซื้อนาฬิกามาค่อยเอาติด
เออเอาเก็บไว้ชามมันเถอะ
อยากได้นาฬิกาพ่อสั่งให้หนูเลย
<laughs>
นาฬิกาแนวแนวแนว
นาฬิกาอย่างนอกก็เป็นอย่างสี่เนาะจะใส่จังไดล่ะนี่
พ่ออยากได้นาฬิกา
<coughs> เดี๋ยว แป้งหาสายมาเร็วๆเอาสายมาเอามามัดให้มือเอามามัดมือน้องแล้วเหรอ ไหนไหนเอามือมานี่เอาสายก่อน <laughs> เอาติดไว้ เอามาทางนี้มาทางนี้มามัดนาฬิกาตรงนี้ไปทางโน้น
ไม่เอาอันนี้
มาทางนี้มาทางนี้
มันไม่แฟร์เลยพ่อ
หนูสั่งผิดลูกเอา เดี๋ยว
มันไม่แฟร์
นาฬิกา เดี๋ยวหาเชือกมัดก่อน
ไม่ใช่
เอามานี่มานี่ก่อน
ไม่
นาฬิกาสองเรือน
ได้แต่กระจกนาฬิกาอุตส่าห์ตั้งตารอกี่วันนี่
สั่งไหมวะ
งานแล้วนะ
<laughs>
เคอรี่กลับมาเดี๋ยวนี้
เฮลี่ หนูดูผิด เห็นรูป
พ่อก็ให้น้องส่งเนาะ
เอามันก็เห็นเป็นรูปนาฬิกาคิดว่าแต่นาฬิกา
ก็สั่งไหมวะ
หนูอยากได้หนูอยากได้
ครี
เดี๋ยว
ม เกินไปละเกินไปละ
สั่งใหม่เดี๋ยวนี้เลย
ไหนเอานาฬิกามาเอานาฬิกามาใส่แขนก่อนลูกนาฬิกาใหม่นะใส่ไหนหนูว่าจะใส่สองข้างเด็ไหนเอาแขนมาสิ
ไม่เอา ไม่หนูงอนแล้ว
เอาแขนมานี่ใส่นาฬิกาสองข้างเลยมา
ไม่หนูงอนนาฬิกา
<laughs> หนูใส่นาฬิกามาหนูจะใส่สองข้าง
หนูงอนเคอรี่แล้ว
ครีม ปัญญาอ่อน
นี่ไง
เดี๋ยวเอานาฬิกามาใส่ก่อนเลยเอาแขนมาใส่นาฬิกาก่อนนี่
ไม่ หนูงอนเคอรี่แล้ว
เสียตังค์ทิ้งเลย หมาขี่เอ้ย
ตัง เสียตังเปล่า
นี่ไงนาฬิกามาเอาเร็วนี่หน้าปัดมานี่
ไม่ หนูไม่ใส่ ถ้าหนูใส่หนูเสียไปหลายร้อย
สั่งนาฬิกาสาตั้งใจลุ้นอย่างดี
ว้าว พี่ตาพ่อสั่งใหม่เดี๋ยวนี้
เดือนหน้าไปสั่งใหม่แล้วกันเดือนนี้เขาปิดประเทศแล้ว เดือนนี้เขาปิดจังหวัดแล้ว สั่งไม่ได้แล้ว เห็นไหมตอนกลางคืนไม่มีรถวิ่งเลยเขาไม่ให้ใครวิ่งเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวโควิดติด สิ้นเดือนก่อนค่อยสั่งใหม่แล้วกัน อดรออีกแค่นิดเดียวเอง โอเค โอเคก่อน
ไม่โอ
ถ้าไม่โอเคไม่ได้ได้นาฬิกาใหม่ไม่ได้ซื้อให้
พิมพ์อย่าเหยียบ
โอเคก่อน โอเค
บอก พ่อต้องสั่ง
เออเดี๋ยวต้องสั่งตอนสิ้นเดือน
พ่อต้องสั่งเดือนนี้
สั่งเดี๋ยวนี้ไม่ได้เพราะว่าเขาไปแล้ว
ไม่งั้นหนูจะสีฟองเต็มบ้านเลย
วาย ใครฉีกเต็มบ้านคนนั้นเก็บ ใครไม่เก็บให้แป้งหาใหม่มา สิ้นเดือนก็สร้างให้ใหม่ดี